ไอจีเหมือนมีลงรูปคู่บ่อยมากเลยค่ะ ช่วงนี้หวานกันหรือเปล่าคะ
มีเหรอครับ พอดียังไม่รู้ครับแต่ว่าปกติครับมีแต่ว่าช่วงนี้ผม ก็ทำงานปกตินะฮะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
หรือว่าเขาหึงหรือว่าห่วงอะไรเราหรือเปล่าก็เลยลงรูปว่าเออนี่คือแฟนเรา
อุ้ยไม่น่านะครับไม่น่าเกี่ยวกันครับ
เหมือนเปิดตัวมากขึ้นไหมต่อ
อุ้ยผมว่าจริงๆแล้ว มันไม่ใช่การเปิดตัวหรือเปิดตัวอะไรมากขึ้นมากกว่าครับผมว่า ผมก็แค่ไม่ได้ปิดบังใครมากกว่าแต่ว่าถามว่ามันดูแบบว่ามันเพิ่มขึ้นหรืออะไรไหมผมว่ามันไม่น่าจะเป็นในทางนั้น
ปกติก็หวานกันอยู่แล้วเหรอคะหรือว่ายังไง
คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าหวานหรือไม่หวานอะไรเงี้ยครับแต่ว่า มันก็เหมือนคนปกติอะครับทั่วไปอะไรเงี้ย
เหมือนแฟนเราปกติอย่างนี้
ใช่ครับ
จริงๆเราไม่ได้อึดอัดใช่ไหมคะถ้าจะถูกโฟกัสเรื่องความรักแบบเนี้ย
ไม่อึดอัดนะฮะเพราะว่า คือผมก็แค่ไม่ได้ปิดบังคือถ้าเกิดว่าถูกพี่ๆถามผมก็ตอบได้ครับ
ทำงานหนักขนาดนี้ได้เจอเขาบ้างไหมคะ
แต่ดูเหมือนตอบไม่ค่อยเต็มปากนะคะ
ก็ต้องแบ่งเวลาดีๆครับคือ แบ่งว่าคือเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนที่เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวผมจะแยกกันเพราะฉะนั้นก็จะจัดสรรเวลาของตัวเองมากกว่า
มันมีปัญหาเรื่องแบบเวลาอะไรอย่างงี้กันบ่อยไหมแบบเพราะเราก็งานเยอะ
มันมีปัญหาเวลาตอนจัดเวลาครับแต่ว่าปัญหาระหว่างกันนะไม่มี
ได้มีการคุยหรือว่าไลน์ไปคุยบ้างไหม
ก็มีครับผมมีคือจริงๆคือไม่ว่าจะเจอหรือไม่เจอก็คุยกันเรื่อยๆมากกว่าอะไรอย่างนี้
บ่อยครั้งเหมือนเดิมไหม คุยมาตั้งแต่ บ่อยครั้งเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ฝ่ายสาวเขาเข้าใจหรือเปล่าครับการทำงานเรา
ผมคิดว่าเขาเข้าใจนะครับ
ไม่มีงอนใช่ไหมเพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนส่วนใหญ่แฟนคลับจะเป็นผู้หญิงมากกว่าเวลาเขาจะมากรีดการ์ด
อ๋อ ไม่ครับคือจริงๆแล้วแฟนคลับผมก็มีคอยไปตามช่วยงานเขาด้วยเหมือนกันครับน่ารักครับ
ก็เรียกว่าเหมือนกับแฟนคลับเรารักทั้งเราแล้วก็แฟนเราด้วยไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาด
ครับ ครับผมคิดว่าอย่างนั้นครับ
ความรัก happy เนาะ
happy ครับ
กี่ปีแล้วคะ
อ่า
6 7
ราวๆนะครับประมาณ
6
4 5 6ช่วงนี้ครับอยู่ในช่วงนี้
ไม่ถามอีกเรื่องหนึ่งสิคะเห็นล่าสุดไป
แอบค่ะ
fitting ละครมาแล้ว
อ๋อครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
ดีครับพี่แหม่มแล้วก็พี่หนุ่มที่เป็นผู้กำกับน่ารักมากทีมงานน่ารักทุกคนรวมถึง พี่ณเดชน์พี่ยาย่าอะไรอย่างนี้ก็ ดูแล้วรู้ว่าเราน่าจะ ทำงานกันอย่างสนุกครับดู
มี fitting ตอนมีถ่ายรูปกับณเดชน์บ้างไหมคะ
มีครับมี
เออเป็นไงบ้างความรู้สึกเพราะว่าสองคนนั้นเขาแน่นอยู่แล้ว
สนุกดีครับผมว่าเวลาพี่เขาทำงานเงี้ยเขาจะมีมุมใหม่ๆที่ไม่เหมือนกับในความคิดเราคิดไว้
อืม
หมายถึงว่าเขามีความจริงจังที่แบบอาจจะมากกว่าที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เรารู้สึกว่าการหาประสบการณ์ของเราครั้งนี้คง มีค่ามาก
แต่เหมือน fitting ครั้งนี้มันต้องมี fitting ใหม่ใช่ปะ
ๆใช่ครับ fitting ครั้งนี้มันเหมือนเป็น
เพราะอะไรเอ่ย
fitting ที่เป็นไกด์ครับ
อ๋อ
ไกด์ว่าเสื้อผ้าแนว character แต่ละตัวจะประมาณไหนแล้วก็ แล้วก็ เหมือนกับว่าจะเอาไปเพิ่มเติมไซส์อะไรยังไงมั้ง
จริงมันไม่ได้มีปัญหาว่า fitting 1 fitting 2ถูกปะแค่เป็นไกด์กันเฉย
คือผมไม่ค่อยเข้าใจกองเหมือนกันแต่ว่าคือประมาณว่าถ้าแบบที่ผมคิดคือเหมือนกับว่าเรา
ๆหรือไม่ค่อย อ๋อ
fitting เป็นไกด์ไว้ก่อนแล้วก็
เออ
พอนัดอีกทีคือเป็น fitting จริงอะไรอย่างงี้มากกว่า
แต่เหมือนก็มีกลุ่มแฟนคลับดราม่าเหมือนกันว่าทำไมละครเรื่องเนี้ย fitting แต่ไม่มีรูปออกมา
อ๋อผมก็เห็นฮะหน้าห้องเขาแปะไว้ว่าห้ามถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลอะไรสักอย่าง
ส่วนตัวงงไหมเพราะปกติมันจะไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเวลา fitting
จริงเหรอฮะผมเห็นทุกที่เป็นหมดนะฮะคือห้าม
แต่มันก็จะมีภาพหลุดออกมาไงแต่มันจะมีภาพแบบคนใดคนหนึ่งถ่ายออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ไม่ทราบเหมือนกันฮะพอดีไม่ได้เล่นโซเชียลแชร์อะไรขนาดนั้นด้วย
แต่เขาไม่ได้บอกเป็นความลับองค์กรอะไรของเขาใช่ไหม
ตอนนี้เป็น
ไม่นะฮะเขาบอกแต่ว่าก็วันนี้มา fitting ปกติแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าทางทีมงานมีแผนโปรโมทอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้เป็นละครเรื่องแรก
ละครยาวเรื่องแรกครับ
เรื่องแรก เตรียมพร้อมยังไงบ้าง
เตรียมพร้อมยังไงอะฮะผมก็ กำลังจะไปเรียนเพิ่มเติมมีขอทางพี่แหม่มกับพี่หนุ่มว่าถ้าเกิดว่ามีนัดเวิร์กช็อปสำหรับละครเรื่องนี้ฮะก็อาจจะ ขอให้เราได้ร่วมด้วยแล้วก็ รวมถึงให้คิวในการซ้อมก่อนวันถ่ายจริงมากขึ้น
ดูเหมือนต่อไม่เคยรับละครทำไมถึงตัดสินใจรับ
จริงๆแล้วคืออยากรับตั้งแต่แรกแล้วคือผมเป็นคนที่ ไม่ปิดกั้นตัวเองคือไม่เลือกงานว่าเราจะทำสิ่งนี้แต่ไม่ทำสิ่งนี้คือผมรู้สึกว่าเราลองให้ครบก่อนดีกว่าแล้วเราจะได้รู้ว่าเราชอบอะไรแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็คือถือว่าพอ
ยังกังวลอะไรอยู่ไหมอะคะ
กังวลอะไรอยู่ไหมอะครับ กังวลไหม ผมจะกังวลอยู่คือจริงๆเรียกว่ากังวลแล้วกันนะคือกังวลเพราะว่ายังไม่ได้บทคือเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้ารู้ตัวว่าจะทำงานอะไรแล้วอะ จะอยากอ่านทันทีหรือจะอยากแบบ รีบ รีบทำในส่วนของเราให้มันดีอะไรอย่างงี้มาก
รู้ไหมว่ากองพี่แหม่มกับพี่หนุ่มคือสองคนเขาขึ้นชื่อเรื่องความเนียบ
อย่างละครกับภาพยนตร์
ไม่รู้ครับ
เพราะฉะนั้นการทำงานจะค่อนข้างละเอียดไงเรากังวลเรื่องตรงนี้ไหมเพราะด้วยความที่เราอาจจะยังไม่แข็งแรงด้านการแสดงมากนะ
อ๋อ อ๋อ ไม่กังวลครับเพราะว่าผมผ่านฮอร์โมนที่เป็นพี่ยงมาแล้วเนี่ยพี่ยงก็ขึ้นชื่อว่าเนียบเหมือนกัน
ขอให้เจอ <laughs> ขอให้เจอ
อันนี้บทยังไม่ได้หรอก
ตอนนี้ยังครับ
เขาบอกยังคะว่าบทจะได้เมื่อไหร่
ยังเลยครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนว่าเวอร์ชั่นที่จะถ่ายกันเนี่ยเหมือนพี่หนุ่มบอกว่าจะมีปรับบทด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยพี่หนุ่มเลยขอว่าน่าจะดูก่อนอะไร
ปรับในส่วนของเราหรือปรับในส่วนของใครได้แจ้งไว้
ยังไม่ทราบครับ
เราทำเป็นฮอร์โมนสาวบ้างเราจะมีไปแจมแจมอะไรกับน้องไหม
ครับ มีไหมยังไม่ชัวร์ครับแต่ว่าอยากให้รอติดตามกันเหมือนกัน
มีอะไรเซอร์ไพรส์
จริงๆคือเหมือนผมสัมภาษณ์วันนี้ก็เหมือนพูดเป็นน้ำจิ้มอะฮะแต่ว่าคนก็จะคิดกันไปว่าโหยพูดอย่างเงี้ยมีแน่เลยหรือไม่พูดอย่างเงี้ยก็ไม่มีหรอกผมก็จะปล่อยให้ทุกคนคิดเองครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนติดตามจริงๆครับ
ซีซั่น3จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น part ของน้องๆใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับจริงๆแล้วเหมือนกับว่าซีซั่น2คือมันจะขมวดจบที่นักแสดง First Gen ทุกคนคือเรียนจบแล้วอะไรอย่างนี้
เหมือนหลายคนมองว่าซีซั่น2ไม่เปรี้ยงเท่าซีซั่น1เลยแบบไม่เอารุ่นเรามาแสดงซีซั่น3หรือเปล่า
ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับ
เป็นที่บทใช่ไหม
คือผมว่ามันไม่ได้เป็นที่ว่าบทแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องของจริงๆแล้วมันเอามาเทียบกันไม่ได้มากกว่าเพราะว่าพอเรามองคนละประเด็นคือเรามองจากจุดยืนคนละแบบกันอะไรเงี้ยครับมันก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้แตกต่างกันไปซึ่ง มันน่าจะขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของคนรับชมมากกว่า
เสียดายไหมที่แบบไม่ได้มาเล่นเต็มๆแบบซีซั่น3อะไรอย่างงี้
ผมว่าจริงๆแล้วพอเป็นรุ่นน้องๆบ้างก็มีข้อดีเพราะว่าจริงๆแล้ว น้องๆก็เป็นน้องๆที่มีความสามารถอยู่แล้วแล้วก็รวมถึงผมก็ยังมีโปรเจกต์อื่นๆที่ต้องทำด้วยอะไรอย่างนี้
มีไป train อะไรน้องๆไหมเอ่ย
ไม่มีครับไม่มี
โอเค
ขอบคุณ